เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน ทุกคนหยุดก่อน
มีอะไรเหรอหมวดชาติ
ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะว่าทุกอย่างอะ ขึ้นอยู่กับสมหวังครับ
ฮะ หมายความว่าไง
นี่ หมวดหมายความว่าไงอะครับ
เมื่อคืนทางตำรวจได้ทำแผนเข้าไปจับกุมคนร้าย แต่ว่ามันหนีรอดไปได้
จะมาบอกทำไมอะครับ
แต่ที่ผมบอกว่ายังมีหวังเนี่ย เพราะตอนนี้ คนร้ายมันกำลังหลบหนีการจับกุมของตำรวจ และที่สำคัญนะครับ หนึ่งในสองคนร้ายก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ มันคงยังไม่กล้ามาทำอะไรตอนนี้แน่นอน
พี่สายฟ้า โธ่พี่สายฟ้านี่พี่ไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเลยเหรอพี่
ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด ตกลงค่ะฉันจะกลับไป ป้าจ๊ะ ฉันขออนุญาตกลับไปเป็นนักร้องเพื่อช่วยวงนะจ๊ะ
จะดีเหรอนางหวัง
นะจ๊ะป้า
ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะดูแลความปลอดภัยของสมหวังให้ดีที่สุดครับ
นะป้านะ ขอบคุณจ้ะป้า ฉันจะกลับไปช่วยวงของเรานะจ๊ะพ่อ
หวัง ข้าขอบใจจริงๆนะ ขอบใจมากลูก
จ้ะพ่อ ที่ฉันกลับไปเนี่ยก็เพราะพ่อนะ พ่อนะมีพระคุณกับฉันมาก ส่วนคนบางคนที่เขาปากหนัก หยิ่งในศักดิ์ศรี ก็ปล่อยเขาไปเถอะจ้ะ ฉันไม่สนใจหรอก
คุณคนสวย เป็นคุณป้าของสมหวังนั่นเองอ่ะ
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมให้สมหวังกลับไปเป็นนักร้องอีกอ่ะ
ค่ะ
เออคุณคุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อชวนชมค่ะ เรียกฉันว่าชวนเฉยๆก็ได้ค่ะ
ครับคุณชวน <laughs> คาสโนวาแห่งวงการลูกทุ่ง
อาครับ ที่ผมยอมให้สมหวังกลับไปครั้งนี้เนี่ย ก็เพื่อให้สมหวังไปเคลียร์สัญญา แล้วก็ผ่อนหนี้ให้เรียบร้อย แต่อาอย่าเพิ่งให้สมหวังออกสื่อ หรือว่าออกคอนเสิร์ตใดๆ จนกว่าผมจะจับตัวคนร้ายได้นะครับ
ข้าสัญญา หมอชาติไม่ต้องห่วงหรอกนะ ขอบใจเองมากนะ
รู้สึกว่าคุณพ่อของเรานะคะ in love มักสี
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น